เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับประจำสัปดาห์กันเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะมีการจัดอันดับทั้งเกมใช้เน็ตและก็ไม่ใช้เน็ตนั่นเองนะครับก็เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะในสัปดาห์นี้เนาะก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับก็สามารถขอมาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าเล่นกันบ้างหรือว่าเกมไหนมาใหม่กันบ้างนะครับไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็มาอยู่ที่เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมแรกเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมขับรถบวกผสมแนวแอคชั่นไปด้วยเนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Action Toy นั่นเองนะครับ Action Toy เนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่รถแข่งขันกันเพื่อจะชิงเหรียญนะครับหรือว่าชิง coin เนี่ยให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับจะมีรถต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ละคันหรือว่าแต่ละรถเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปในการใช้เพื่อไม่ให้ศัตรูเก็บเหรียญเกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยแล้วก็มีตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะน่ารักเลยนะคือจะมีด่านเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะให้เราเลือกเล่นด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องไปลองเล่นดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใน Play Store ไทยนะครับแต่ว่ามีลิงก์ Store นอกให้โหลดแล้วนะครับก็ไปสามารถโหลดเล่นกันได้นะสำหรับใครที่จะลองโหลดเล่นก่อนเนี่ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ
I'm not gonna give up. I'm not gonna give up on you. To fill the space between us. Yeah, I'm gonna be there for
ก็มาอยู่ที่เกมที่2นะครับเกมที่2ใครที่ชอบเล่นเกมแนวแอคชั่น RPG ชอบตะลุย dungeon เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hunder Soul นั่นเองนะครับ Hunder Soul เนี่ยจะเป็นเกมแนว RPG ที่มีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแม้กระทั่งการลงดันนะครับต่อสู้กับคนอื่นก็ยังเล่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ภาพในตัวเกมนี้ค่อนข้างสวยเลยนะมือถือสเปคต่ำเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้นะแล้วก็มีอาวุธให้อัพเกรดเยอะแยะมากมายแล้วก็มีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับภาพมุมมองของเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่3แล้วก็ต้องมาลองเล่นดูด้วยกันนะสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เป็นเกมที่มาใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบการฆ่า monster เนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูแล้วกันนะสำหรับเกม Hunder Soul นั่นเองนะครับ เกมที่ 3 นะครับ เกมที่ 3 เนี่ย ใครที่ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยบวกผสม story เนื้อเรื่องด้วยเนี่ย คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The First Tree นะครับ The First Tree เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยเป็นสุนัขนะครับที่พยายามตามหาครอบครัวที่หายไปนะครับ และเราเนี่ยมีการเชื่อมต่อจากพ่ออยู่ห่างๆนะครับ คือเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เปิดกว้างด้วยนะ คือเป็นโลก Open World เราสามารถไปไหนก็ได้ หรือว่าจะไปตามภารกิจก็ได้นั่นเอง แล้วก็ภาพในตัวเกมนี้จะเป็นภาพค่อนข้างที่สวย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนของสภาพอากาศด้วยนะ คือเกมนี้สำหรับใครที่ชอบแนวนี้อยู่นะครับ ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เสียตังค์นะสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์นะครับ ก็ลองลดราคาก่อนนะ ค่อยไปซื้อนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับ ก็ลองเล่นกันดูได้นะฮะสำหรับเกมนี้
Down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
เกมที่ 4 เนี่ยก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า d r o c h a นั่นเองนะครับ d r o c h a เนี่ยจะเป็นเกมแนวยิงนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวยิงเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับเป็นเกมแนวยิงบวกผสม Open World ในเกาะแห่งดีโรชานั่นเองนะครับก็ในเกมนี้ก็มีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมาย คือเราสามารถวิ่งเล่นหรือว่าวิ่งยิงใครก็ได้นี่นะที่อยู่ใน map ที่เรา join in เข้ามานะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับจะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับก็อย่างเช่นพวกตัวละครของเรานี่นะครับเราสามารถเลือกตัวละครต่างๆมาเล่นได้ แต่ละตัวละครนี่ก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับก็จะมีการหายตัวแยกร่างหรือว่าการมีเกราะขึ้นมานะครับสามารถทำได้นั่นเองนะครับก็ต้องมาลองเล่นดูด้วยกันนะสำหรับเกมนี้แล้วก็มุมมองภาพของเกมนี้นะครับจะเป็นมุมมองภาพบุคคลที่ 3นั่นเองแล้วก็มีภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับใครที่จะเล่นนะครับไปลองโหลดเล่นกันดู
Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow.
เราก็มาถึงครึ่งทางที่เรียบร้อยแล้วนะครับครึ่งทางของเราในวันนี้นะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวยิงนะครับที่เป็นภาพมุมมองมุมสูงอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Catalyst Black นั่นเองนะครับ Catalyst Black เนี่ยจะเป็นเกมที่สามารถจัดทีมในห้องหนึ่งเนี่ยได้ถึง 10v10 เลยนะครับแล้วก็ map ในตัวเกมนี้นะครับจะเป็น map ที่ค่อนข้างใหญ่นะมันออกสไตล์คล้ายแบบ Battle Royale แต่ว่าไม่ใช่นั่นเองนะครับแล้วก็ในตัวเกมนี้จะมีการจัดอาวุธนะครับได้มากถึงพันกว่าแบบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเราเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็น monster นะครับเพื่อสู้กันได้ด้วยนั่นเองนะครับต้องไปลองเล่นดูด้วยกันนะ
But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them.
เกมที่6นะครับเกมที่6เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวขับรถแนวสไตล์คลาสสิกหน่อยๆเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Get Wrecked นะครับก็ Get Wrecked เนี่ยจะเป็นเกมแนวขับรถสุดคลาสสิกที่มีด่านเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นแล้วก็มีรถต่างๆให้เราเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะมีรถเก๋งรถกระบะอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในสมัยยุคที่เป็นคลาสสิกอยู่นะครับก็ต้องไปลองเล่นดูแล้วก็ในตัวเกมนี้นะครับจะมีภาพที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนั่นเองนะแล้วก็เป็นเกมมือถือที่ไม่กินสเปคเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าโทรศัพท์สเปคต่ำเนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูแล้วกันนะ
Hollywood perfect. Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice.
เกมที่ 7 เนี่ยใครที่หาเกมรถถังเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เกมที่มีชื่อว่า Tank Commander นั่นเองนะครับ Tank Commander เนี่ยจะเป็นเกมรถถังที่สามารถเล่นได้ถึง 7v7 ก็มีด่านต่างๆหรือว่าโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับแม้กระทั่งโหมด rank นะครับที่มีในเกมนี้ด้วยแล้วก็เกมนี้นะครับมีรถถังมากถึง 60 กว่าคันเลยนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งนะครับตามใจเราได้ด้วยนั่นเองนะคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีด่านเยอะแยะมากมายนะครับก็อย่างเช่นด่านที่อยู่ในทวีปเอเชียไปจนถึงที่เป็นด่านทะเลทรายก็ยังมีเลยนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูภาพในตัวเกมนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับไปลองโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้
Perfect. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. Somehow I woke up out in Beverly.
เกมที่ 8 เนี่ยใครที่ชอบหรือว่าใครที่หาเกมแนวเครื่องบินรบเล่นอยู่เนี่ยคือต้องไปลองเล่นเกมนี้ดูนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า S Squadron นั่นเองนะครับ S Squadron เนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ในตัวเกมนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องบินเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นแล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราอัปเกรดในเครื่องบินได้ด้วยนะครับก็แต่ละเครื่องบินเนี่ยก็จะมี status แตกต่างกันไปเลยนะครับเราเนี่ยสามารถขับเครื่องบินได้ถึง 15 กว่าลำเลยนะตามที่เราต้องการภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับมือถือสเปคต่ำเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคมากๆมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ใครที่ชอบเล่นเกมเครื่องบินอยู่เนี่ยต้องไม่พลาดเกมนี้เลยนะครับ เอาละนะครับเราก็มาอยู่ที่เกมรองสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมรองสุดท้ายเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมมวยปล้ำแล้วก็อยากหาเกมแนวมวยปล้ำเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า WWE Unfeeded นั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่เป็นมุมมองภาพแนวด้านข้างนะจะมีตัวละครนะครับใน WWE นะครับทุกตัวเลยนะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมมวยปล้ำนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีท่วงท่าเยอะแยะมากมายให้เราอัปเกรดนะคือแบบ ถ้าใครแบบชอบสไตล์เกมที่แบบเล่นท่วงท่าเยอะๆเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เป็นเกมที่สามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นเกมต่อสู้แบบว่าแบบออนไลน์นั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ เราก็มาอยู่ที่เกมสุดท้ายที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมสุดท้ายนะครับของเราในวันนี้ก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยกันอีกแล้วนะครับก็แนวผจญภัยของเกมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า The Pathless นะครับ The Pathless เนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยเป็น hunter นะครับที่จะเดินทางออกสู่โลกกว้างเพื่อล้างคำสาปมืดที่ครอบงำโลกนี้เอาไว้นะครับเราก็ต้องไปต่อสู้กับอสูรที่ต้องคำสาปนะเพื่อทวงคืนแสงสว่างให้แก่ดินแดนของเรานะครับก็ในตัวเกมนี้เป็นเกมผจญภัยนะครับที่มีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ port ออกมาจากคอนโซลด้วยนะคือใครที่ชอบแบบว่าเกมแนว PC คอนโซลลงมือถือเล่นอยู่เนี่ยคือไปลองเล่นเกมนี้ดูนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะครับเนาะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดเล่นกันอีกเช่นเคยเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้โหลดเกมไปเล่นกันนะในคลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจันดำอะไรนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ